ผู้ชมครับ ทาง ทรู คอร์ปอเรชั่น สนับสนุนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกิจกรรม Grand Songkran Grand Privileges ส่งมอบประสบการณ์ท่องเที่ยวเหนือระดับนะครับ ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ครับ
ทรู คอร์ปอเรชั่น เดินหน้าสนับสนุนท่องเที่ยวไทยอย่างต่อเนื่องในฐานะหนึ่งในพันธมิตรหลักของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือ ททท โดยล่าสุดเข้าร่วมกิจกรรม Grand Songkran Grand Privileges เพื่อส่งมอบประสบการณ์ท่องเที่ยวเหนือระดับด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ทั้งนี้กิจกรรม Grand Songkran Grand Privileges เป็นหนึ่งในโครงการ Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year สองพันยี่สิบห้า ของ ททท โดยกิจกรรมการตลาดช่วงสงกรานต์เพื่อกระตุ้นการเดินทางและการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาตินี้ ททท คาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะทะยานสู่เป้าหมาย สามสิบเก้า ล้านคน และสร้างรายได้ สามล้านห้าแสนล้านบาท
กิจกรรมในครั้งนี้เนี่ย Grand สงกรานต์ Grand Privilege ซึ่งเป็นการมอบส่วนลดสิทธิพิเศษให้กับนักท่องเที่ยวนะคะส่วนลดเหล่านี้เนี่ยได้มาจากพันธมิตรนะคะที่อยู่ในอุตสาหกรรมทั้งการท่องเที่ยวโดยตรง แล้วก็นอกอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะที่อยู่ใน journey การเดินทางของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาแล้วจะสามารถไปจับจ่ายใช้สอยไปใช้สิทธิพิเศษต่างๆ อันนี้ก็ต้องขอบคุณความร่วมมือจากพันธมิตรด้วยค่ะ
ในกิจกรรมคราวนี้เนี่ย True เองเป็น number one tourism นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมทางด้าน network ที่จะมีนักท่องเที่ยวที่จะมาใช้ network กันอย่างหนาแน่นขยายสัญญาณเพื่อให้เตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สนามบิน สถานีขนส่ง หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็สถานที่ที่มีการจัดกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ จะมีทางทีมวิศวกร network ที่จะช่วยกันทำงานกับระบบ เอ ไอ ที่จะดูแลเรื่อง network ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ส่วนของสิทธิพิเศษต่างๆ เราก็นึกถึง journey ของนักท่องเที่ยวนะคะ ว่าตั้งแต่เขาลงเครื่องบินมาเลยนะคะ ที่สนามบินบูธของ True และ ดี แท็ก อะค่ะ ให้ลูกค้ามารับซิมฟรีได้เลยนะคะ
ทั้งนี้สิทธิพิเศษ True สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติสุขได้ทันทีที่เที่ยวเมืองไทย โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แกรนด์สงกรานต์ แกรนด์พริวิเลจ ดอท คอม รับฟรี Tourist SIM ที่สนามบิน ลงทะเบียนแล้วพร้อมใช้งานโทรอินเทอร์เน็ตได้ทันที หรือเลือกซื้อซิมนักท่องเที่ยวที่กำหนด รับฟรีซองมือถือกันน้ำ หรือกางเกงช้างสำหรับเล่นน้ำสงกรานต์และรับสิทธิพิเศษอื่นๆรวมกว่า สองพัน บาทโดยเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป และสามารถใช้โปรโมชั่นสิทธิพิเศษได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ